สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลใน TNews ออนไลน์นะครับ ปฏิบัติการแกงหม้อใหญ่นะครับ แกงหม้อใหญ่และเป็นคู่รักที่มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับหนุ่มซีศิวัฒน์ล่าสุดเจ้าตัวออกมาโวยวายเลยครับบอกว่าโดนหลอกในวัย 40 ปีครับ แถมเงิน 300,000 ก็ยังไม่ได้แต่หาก และยังเสียเงินไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักนะครับสำหรับซีศิวัฒน์และสาวเอมี่กลิ่นประทุม ซึ่งก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆฮาๆมาให้ชาวเน็ตเนี่ยดูกันตลอด แถมทั้งคู่เนี่ยทั้งสามีทั้งภรรยาเนี่ยก็แสบพอๆกันด้วยนะครับ แกล้งกันหนักพอสมควรเหมือนกันหลายเรื่อง และล่าสุดวันนี้ครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับครบ 40 ปีของหนุ่มซีศิวัฒน์ งานนี้คุณภรรยาก็เลยไม่น้อยหน้าครับจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่รอไว้นะครับแบบที่สามีอย่างหนุ่มซีเนี่ยไม่ทันตั้งตัวกันเลยครับซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยก็มีการออกมาเล่าเรื่องราวนี้ผ่านทาง IG ส่วนตัวยาวเหยียดเลยนะครับหนุ่มซี บอกครับว่า ผมโดนหลอกในวัย 40 ปี จุดเริ่มต้นของปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนำทีมโดยคุณภรรยาเอมี่กลิ่นประทุม วางแผนจะจัดการงานวันเกิดให้สามียังไงดี นี่ครับแผนการคือให้ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยคุณเก๋วางแผนครับว่ามีงานลูกค้าประกันเป็น private party ข้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับให้ค่าจ้างสำหรับงานนี้เนี่ย 300,000 หนุ่มซีบอกเขาว่าพอได้ยินแบบนี้ความโลภพุ่งพล่านขึ้นมาทันทีปกติก็เคยไปงานแบบนี้อยู่แล้วเลยไม่ได้เอะใจอะไรแต่ต้องยอมรับว่าไอ้เงิน 300,000 เนี่ยมันทำให้ตนเองเนี่ยไม่มีสติเลยก็เลยเชื่อไปแบบสนิทใจ ก็เตรียมตัวอย่างดีครับถึงขั้นว่ามีการเซตวงดนตรีซ้อมเพลงล่วงหน้าและนักดนตรีก็รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องราวนี้ด้วยมีการจ้างช่างแต่งหน้าช่างทำผมสไตลิสต์ ทุกคนคือผู้ร่วมขบวนการนี่ครับหนุ่มซีบอกว่าผมก็ entertain ลูกค้าเต็มที่ให้คุ้มกับเงิน 300,000 เมื่อเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุครับมีการตรวจ ATK ผู้ตรวจเนี่ยเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซะด้วยนะครับ พอขึ้นไปบนเรือเพื่อจะสวัสดีลูกค้า สิ่งที่หนุ่มซีเจอกลับไม่ใช่ลูกค้าครับแต่เป็นคนที่ตนเองเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็สนิทและรักมากๆอยู่บนเรือลำนี้กันหมดเลยวินาทีนั้นก็เลยรู้แล้วครับว่าโดนแกงเต็มๆนะครับแล้วก็ยอมรับว่าตกใจแล้วก็ดีใจมีความสุขเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ตนเองรักนะครับแล้วก็หลอกกันได้แนบเนียนเหลือเกินไม่รู้มาก่อนทั้งผู้จัดการภรรยาแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการแล้วก็เพื่อนนอกวงการรวมไปถึงแม้กระทั่งคนขับรถ แต่มันก็คือความทรงจำที่ดีและก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดครบรอบ 40 ปีของผมนี่ครับหนุ่มซีบอกว่าขอบคุณที่รักผมนะครับผมอยากจะบอกว่าผมก็รักทุกคนมากเช่นกันสุดท้ายจะบอกว่า 300,000 บาทเนี่ยนอกจากไม่ได้แล้วยังต้องเสียเงินแบบไม่รู้ตัวอีกรักนะครับทุกคนโดยเฉพาะคุณภรรยาตัวแสบ ซึ่งคุณภรรยาอย่างคุณเอมมี่เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าที่เธอจ่ายเนี่ยนั่นส่วนน้อย Glad you are happy ส่วนเพื่อนพ้องในวงการชาวเน็ตก็เข้ามาร่วมกันอวยพรอย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับนี่นะครับโดนหลอกในวัย 40 ปีจริงๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นการหลอกที่คุ้มค่านะครับหลอกในวันเกิดนะครับแล้วก็เป็นการแสดงความรักความหวังดีกันอวยพรให้ซึ่งกันและกันในวันที่มีความสุขนะครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ